สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ อากาศร้อนมากเลยพี่น้องครับผมอากาศแดดมากเลยครับผมมื้อนี้ครับผม มื้อที่เก็บขี้งัวพี่น้องเก็บขี้งัวเอาตากแดดเนาะครับเนาะเอาตากแดดเอาไปเฮ็ดปุ๋ยครับผมเพราะว่า หน้าแล้งเฮาเอาไปใส่พวกต้นไม้พวกหยังเนาะครับเนาะตัวนี้ปุ๋ยมันก็ขายได้พี่น้องแต่ขายก็ขายกระสอบละ30 บาทเนาะครับเนาะพวกปุ๋ยขี้งัวเนาะครับเนาะแต่ผมสิเก็บไว้ หาได้ขายแน่หรือว่าเอาไปใส่พวกผักพวกต้นไม้เฮาเนาะครับเนาะมันเป็นปุ๋ยพิเศษนะครับเนาะปุ๋ยอีกอย่างหนึ่งครับผมเราบ่ต้องซื้อปุ๋ยเนาะถ้าเราเลี้ยงงัวเนาะมีคนผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็สามารถเอาปุ๋ยขี้งัวไปใส่พวก ต้นไม้หรือว่าใส่ผักเฮาได้ครับผมลดต้นทุนครับผมเจ้าตอนนี้ผมก็เก็บขี้งัวอยู่พี่น้องครับผมไปเบิ่งครับไปวิธีเก็บขี้งัวพี่น้อง นี่แหละครับผมขี้งัวครับผมนี่ครับผม ผม ขี้งัวเป็นก้อนใช่ไหมพี่น้องครับผมมันเป็นก้อนสิครับผมเนี่ย สามารถเพิ่นจะขี้ยาไว้พี่น้องครับผม ขี้ยาไว้เป็นก้อนๆครับผมนี่ขี้ยาไว้นี่ครับผม มันขี้ยาขี้หยังนี่ไว้มันขี้ยาพวกขี้งัวเนาะครับผม เขาก็เก็บเขาก็ไปตากไว้พี่น้องเพราะว่า มันแล้งครับผม มันแห้ง อากาศดีพี่น้องไปตากไว้สักประมาณสักพักนึงก็สิแห้งครับผมเขาก็เก็บใส่กระสอบเนาะใส่กระสอบปุ๋ยไว้ครับผมหาเขาได้ไปใส่พวกผักพวกหญ้าเนาะครับเนาะแต่ว่าใส่พวกต้นหมอกต้นไม้เขาก็ได้ครับผม ขี้งัวพี่น้อง ผมว่ามันก็ดีครับผมนี่ว่าขี้งัวผม เขาก็บ่ได้ให้มันสูญถิ่มสูญเสียเปล่าเนาะครับผม เขาก็บ่ได้ทิ้งสูญเสียเปล่าครับผมนี่เขาเลี้ยงงัวเขาก็ได้พวกปุ๋ยพวกหยังเนาะปุ๋ยเอาไปใส่ให้ ใส่ต้นไม้ต้นหญ้าหรือว่าปลูกผักปลูกหญ้าก็งามพี่น้องพวกขี้งัวเนาะนี่ครับผมนี่ครับผม นี่ครับผมขี้งัวครับผม นี่ฮะ ขี้งัวพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม ค่อยเก็บไปเลยพี่น้องครับผมหามาได้จัก 2-3 ถุงเนาะหาได้ 2-3 ถุงเขาก็เอาไปใส่พวกผักพวกหญ้าเขาใส่พวกผักหญ้าพวกต้นไม้เขาเนาะพี่น้องนี่ครับผม ผมเก็บมาแล้วผมจะมาไว้สิพี่น้องนี่ครับผมนี่ครับผมเอามาตากพี่น้อง นี่ครับ มาตากครับผมตากขี้งัวครับผม ตากให้มันแห้งพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนมันบ่แม่นหน้าฝนหรอกครับผมเดี๋ยวตากไว้จัก 3-4 แดดก็แห้งแล้วพี่น้องนี่ครับผม พอตากมันแห้งแล้วเราก็สิเอาใส่ถุงปุ๋ยไว้พี่น้องนี่ครับ ผมขี้งัวครับผม พี่น้อง ใช่ผม ไปพี่น้องผมไปเก็บก่อนครับผมเก็บแล้วผมสิถ่ายเบิ่งครับผมเก็บขี้งัวกันครับผมนี่ครับพี่น้องเก็บเรียบร้อยแล้วครับผมเก็บเฮามาตากไว้เสร็จแล้วพี่น้องครับผมนี่ครับผม เก็บขี้งัวตากเอาไว้ทำปุ๋ยเนาะพี่น้องเนี่ยนี่ครับผม นี่ครับผมผมก็ว่ามันก็ดีคือกันครับผมประหยัดเนาะประหยัดพวกปุ๋ยเนาะครับผมเพราะว่าปุ๋ยมันแพงครับผมนี่ก็เลยเก็บไว้ตากเอาไว้เฮ็ดปุ๋ยพี่น้องนี่ครับผม เอาทิ้งไว้ประมาณจัก อาทิตย์นึงน่าจะแห้งนะพี่น้องมึงท่าทางนะครับผมนี่ครับผมเก็บขี้งัวตากเอาไว้ทำปุ๋ยเนาะนี่ครับผม หาแพงเนี่ยพี่น้องถุงสอบนึงเขาก็ซื้อกระสอบละ35 บาทหรือว่า30 บาทพี่น้องพวกถุงนึงกับปุ๋ยขี้งัวเนี่ยมันก็แพงนี่ขี้งัวขี้ควายนี่พี่น้องแพงครับผม อีหยังก็แพงเบิดล่ะพี่น้องก็เลยเก็บไว้ดีกว่าเนาะ ผมเอาใส่ต้นยูคาพี่น้องบอกจังงามเลยครับผมอยู่บ้านนะ เดี๋ยวผมไม่ผมสิไล่เบิ่งครับผมต้นยูคาจังงามเลยครับผมใส่ขี้งัวแหละพี่น้อง มันสอบไปหดน้ำเนาะไปหดน้ำพวกหญ้าในปลอกในเปียไปหดน้ำต้นยูคาครับผมบักจังงามถ่วมหัวเลยพี่น้องปลูกบ่ทันพอปีเลยพี่น้องบักจังงามถ่วมหัวแล้วครับผม ผมเลยว่าโอ้ขี้งัวนี่มันดีขนาดนี้บ่วะครับผมนี่ครับนี่ครับ ขี้งัวมันดีขนาดนี้บ่เนี่ยค่ะครับผมพี่น้องเห็นบ่700ครับผมเห็นบ่ ก็เลยเห็นคุณค่ามันพี่น้องเห็นคุณค่าหันแต่ก่อนบ่เห็นคุณค่าพี่น้องแต่ก่อนบ่เห็นคุณค่ามันเพราะว่าแต่ก่อนเขาก็ปล่อยมันทิ้งไปเรื่อยครับผม เขาก็ปล่อยมันหยาไปเรื่อยเขาบ่เคยเอามาใส่ปุ๋ยใส่เอามาใส่ต้นหมอกต้นไม้จักเทื่อตอนนี้เขาเห็นคุณค่าพี่น้องเพราะว่า พวกปุ๋ยเนาะพวกปุ๋ยทำพวกปุ๋ยที่เขาไปซื้อมากับแพงพี่น้องสอบมันกับแพงครับผม ก็เลยว่าเก็บขี้งัวดีกว่าบางคนก็มีคนที่แถวบ้านพี่น้องเขาก็มาขอซื้ออยู่ขี้งัวอยู่คอกเนาะ เขาขอซื้อแต่ว่ามีเวลาเก็บให้เขาพี่น้องก็เลยเขาก็เลยอยู่ทั้งผีเขาก็ย้ายมาไว้แต่ทั้งทุ่งนาพี่ครับผม ย้ายมาไว้ทั้งทุ่งนาเขาก็เลยมาเก็บพี่น้องเก็บไว้เวลามันแห้งเขาก็ใส่กระสอบปุ๋ยเอาไปไว้บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปใส่ต้นหมอกต้นไม้เขาใส่ต้นกล้วยแบบจ้างงามพี่น้องใส่ต้นกล้วยต้นผักปลูกผักปลูกหญ้างามพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับผม นี่แหละครับผมขี้งัวพี่น้อง มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องไม่ต้องไปหาซื้อปุ๋ยเนาะครับผมไม่ต้องหาซื้อปุ๋ยมันแพงพี่น้อง มันแพงแล้วเขามีปุ๋ยธรรมชาติเขามีขี้งัวเนี่ยเขาใส่ขี้งัวดีกว่าครับผมนี่ครับผม พวกงัวพี่น้องงัวก็ลามไปดูผมงัวอยู่ผมครับผมงัว ครับผมนี่ก็เรียกว่าถือโอกาสได้เก็บขี้งัวดีกว่าพี่น้อง เก็บขี้งัวไว้ปลูกเอาไว้ใส่ต้นไม้เอาไว้ปลูกพี่น้องครับผมนี่ครับ นี่ครับผม เขาก็มานอนนี่แหละพี่น้องเมื่อคืนก็นอนอยู่แหละพี่น้องมานอนในนี่ครับนี่ครับนอนอยู่กับตอบหน่อยพี่น้อง นอนได้2 คืน2 คืนแล้วมั้งพี่น้องนี่ครับผม เอางัวมาผูกไว้อยู่ทุ่งนานี่พี่น้องนี่ครับผมนอนได้2 คืนแล้วพี่น้องนี่ครับผม เดี๋ยวตอนมันขี้ได้หลายเขาก็สิเก็บพี่น้องเก็บไปตากไว้อย่างไรครับผมไปใส่สอบไว้นี่ ครับมันขี้หลายเขาเก็บไว้ใส่ตาก สอบไว้ครับผม นี่ครับผม เขาก็ปล่อยตากไปครับผมแล้วก็ค่อยเก็บครับผม พูดงัวเพิ่งมาแล้ว เพิ่นปล่อยงัวทงไงเพิ่นมาแล้วครับผม ปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามาเร็ว <laughs> โอ้แล่ยังดงเลยพุ่นตกตกตกพุ่นงัวฝูงไงพุ่นพี่น้อง20 กว่าโตพุ่นงัวฝูงไงพุ่น ขี่ได้หลายเด้อจะเก็บขี้งัวนี่ <laughs> เก็บไว้ตากไว้ตาก
ดีดีดี
เอาไปใส่ต้นยูคายังงามได้อยู่บ้านแม่
ยังงาม
ยังงามจะยูคาแม่
เก็บไว้โอ้ยยังดี
เก็บไปเก็บใส่ต้นยูคางัวพุ่นเป็นน้องไม่ตัวงามได้เห็นบ่พุ่น นี่ครับผม โอ้ยังอีมือเนาะนี่เนาะ ปุ่นยังงามเลยพี่น้อง ไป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 
หน่อยๆดงๆเหรอ
บ่แล่นแล่นหันแล้วบ่
โอ้
โอ้ไปไปไป
ไปคนละทาง
ขี่ใช้หน้าหลายได้จะได้เก็บ เก็บไว้ตากไว้ตาก เสียตากต้นไม้ต้นหยัง พี่น้องงัวเพิ่นมีตัวงามเลยครับผมนี่ ผมงัวเพิ่น บ่ได้ใส่แต่ไผ่ดอกพี่น้องบ่ได้ใส่เสื้อจักตัวเพราะว่า งัวเพิ่นเลี้ยงแต่ธรรมชาติเนาะบ่คือจะงัวเฮางัวเฮานี่ต้องผูกล่ามพี่น้อง เพราะว่าอย่ามันอันนี้อย่ามันแล่นครับผมในงัวเพิ่นนี่ไม่ใช่ตัวท้องพี่น้องท้องเบิดเลยนี่ โอ้ยตัวนี้ท้องหีใหญ่สิออกเขาด้วยตัวเนี่ย ตัวนี้สิออกเขาตัวนี้หีบานเลยเนี่ย มันบานแล้วตัวเนี่ย โอ้พี่น้องงัว
ไข่กับแม่นเบิด
แม่นบ่ โอ้ตัวนี้ใครบ่ตัวนี้
ตั้งหลายแม่เก็บแม่แปดแม่
ปานบานตัวน่ะ
ออกแล้ว
พี่น้องงัวเพิ่นหลายเนาะ งัวเจ้ามันกินหญ้าดีเว้ยเนาะ
ก็ค่อยกินจังสิหลาย
บ่ งัวผมเด้บ่ใครกินเพราะมันใด ไอ้ยาง ถ้าปล่อยบ่ได้ดอกต้องล่ามเอา
ลามเอาลามเอาแหละ
บ่ไหวปล่อยบ่ได้ดอก ยาง เห็นงัวเจ้าของพี่น้องเอาไว้เพิ่น มันมักจะย่างพี่น้องก็เลยล่ามออกเดี๋ยวจะกับมันกินน้ำ ไปพี่น้องเฮาเบิ่งหม้องเฮาเก็บขี้งัวครับผม ขี้งัวเก็บขี้งัวเก็บขี้งัว บรรยากาศ นี่แหละพี่น้องนี่ครับผมนี่ อันนี้ผมเก็บวันเนี่ยน่าจะได้จักกระสอบหนึงหรอกพี่น้องผมกระทางนะถ้ามันแห้งเนาะถ้ามันแห้งนี่อันนี้น่าจะได้กระสอบหนึงครับผมนี่เห็นบ่ น่าจะให้กระสอบหนึงนี่ครับผม ไปใส่ต้นยูคานี่ยังงามเลยพี่น้อง นี่ครับผม อย่างว่ามันห้องแต่พี่น้องอย่าเอาง้อไปกินน้ำครับผม ง้อไปกินน้ำก็มันห้องแล้วครับผมห้องโก้โก้โก้มันสวยล่ะครับผม ง้อเพิ่นพี่น้องครับผม ย่างตามธงดีเด้อ ย่างพุ่น พี่น้องง้อเพิ่นบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเพิ่น บอกมีตัวงามของเพิ่นเพิ่นบอกครับพี่น้อง ครับผม งัวเฮาอยู่พุ่นพี่น้อง อย่าพาไม่กินน้ำกันพี่น้องเพราะว่ามันหิวน้ำ สวยแล้วประมาณ อันนี้ก็ จะเที่ยงแล้วพี่น้อง อย่าไม่กินน้ำกัน ไปกินน้ำนุ่นไปไปกินน้ำนุ่นไปเร็ว กินหญ้าไป กินหญ้าไปเร็วไปเร็ว ไปกินหญ้าไปกินหญ้า ไปไปไป หมู่บ้านเห็นคุ้ยตั้งผุนมาตัวบ้านนี่ เห็นคุ้ยผุนมาตั้งผุนอยู่บ้านนี่
เขาอยู่ไหน
เดี๋ยวแรงงัวกินน้ำก่อน
เอา รถ
มันเที่ยงแล้วมันลงหมดแล้วมันก่อไผ่แหละ
มันจะลงง่ายบ่
ก่อไผ่มันลงไง เดี๋ยวงัวกินน้ำก่อนพี่น้องครับผมงัวกินน้ำก่อนนี่ นี่งัวเฮาพี่น้อง ลองไล่ปาน เดี๋ยวมันกินน้ำก่อนพี่น้องเพราะว่ามันห่อนแล้วครับผมมันห่อนสงสัยมันสิหิวน้ำแล้วพี่น้องครับผม มันกินน้ำก่อน ครับบรรยากาศพี่น้องพางัวมากินน้ำพี่น้องนี่ครับผม มันจะมีคลองอยู่ดิพี่น้องนี่ครับผมมีคลอง เอางัวมากินน้ำมันกินน้ำกันครับผมหิวน้ำ ตัวน้อยเป็นไรตัวน้อย กินน้ำแล้วกินน้ำเร็ว นี่ครับผม ป้าหนึ่งอะไรฮะอย่าแน่แน่แน่ไปไหนน่ะไปไหนน่ะ หลบเลยมึงหลบเลยหลบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงไป เอาอีไลมันมาอีก มาเร็วอีไลเร็ว ไปเอากินน้ำมึงอยู่ที่ไหน ไปกินน้ำ เอ้ย ไปหิวน้ำเหรอ กินน้ำก่อนเร็วพากินน้ำ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเร็ว กินน้ำกันร้อยก่อน ตัวไหนอิ่มก็ขึ้นมาเลย พี่น้องหลังจากกินน้ำแล้วสงสัยมันอิ่มแล้วผม ตัวไหนอิ่มขึ้นไปเลยคือตัวอิ่มขึ้นไปตัวไหนอิ่มขึ้นไป ตัวไหนอิ่มขึ้นไปอย่าเล่นอย่าเล่นกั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 นตัวไหนอิ่มขึ้นไป แหมชนกันนี่ ให้อีไลกินก่อนอีไลยังไม่อิ่มเลย ให้อีไลกินก่อนใช่ไหมอีแดง อะไรปานเนี่ยฮะ อะไรปานให้อีไลกินก่อนอีไลยังไม่อิ่ม อิ่มกันย่างอีกมาย่างไปไปพันออกไป ไปไปไป นี่แหละพี่น้องก็ให้มันกินหญ้ากินน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผม กินน้ำแบบมาล่ามไปคือเก่าพี่น้อง <coughs> เพราะว่าปล่อยไปแล้วมันจะไปกับฝูงใหญ่เพิ่นครับผม เอามาล่ามมันกินหญ้าคือเก่าพี่น้อง นี่ครับวิถีชีวิตคนเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับผม วิถีชีวิตคนเลี้ยงงัวครับผม นี่แหละ <coughs> กระเปิดไปไหนนะ นี่ครับผม แดดมันร้อนพี่น้องอากาศแดดมันร้อนแดดร้อนเปรี้ยงๆเลยครับผม แล้วก็มาลามันกิน นี่ มื้อหนึ่งย้ายจักสองจักสี่สามสี่หลักพี่น้องมื้อหนึ่งครับผม ความพอดีแหละพี่น้องครับผม ทางแรงก็สิเอากากมันให้มันกินแหน่ครับผมเสริมจักหน่อยเนาะจะมีกากมัน มันกินจักหน่อยเสริมครับผมเพราะว่ามันหน้าแล้งพี่น้องหน้าแล้งเราก็ต้องเฮ็ดประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม น้ำก็หาง่ายอยู่ดอกเป็นน้ำมันน้ำในคลองเนาะนี่ครับผมน้ำในคลองครับผม มันฝูงใหญ่เพิ่นเอาไปเลี้ยงเพิ่นฝูงใหญ่เพิ่น ปล่อยผมฝูงใหญ่เพิ่น ปล่อยเพิ่นล่ะผมฝูงใหญ่มันก็ดีพี่น้องเพราะว่ามันอันนี้ มันเข้ากัน แต่งัวเรานี่มันส่วนมากมันเคยอยู่ในคอกพี่น้องออกมาปล่อยมันก็เลยบ่อันนี้เพราะมันใดมันก็เลยมักย่างพี่น้องครับผม เพราะคู่จั่งงัวมันเคยเลี้ยงตามธรรมชาติแล้วมันก็จะไปเป็นฝูงครับผมย่างไปเป็นฝูงกันครับผม แต่ของเรานี่โอ๊ยถ้า ออกจากคอกแล้วปั๊บผมย่างพี่น้องย่างดุ ย่างคักกะด้อครับผมพี่น้อง ครับผม หญ้าก็พอมีเล็มอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าตอนเช้าๆสิมีหมอกครับผมนี่ครับผม นะตอนเช้าสิมีหมอกครับผม เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจะไปหากินข้าวเที่ยงแล้วครับผมพอดีเที่ยงพอดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเป็นกำลังใจให้กันครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม